เบี่ยงเสียงมาปูเพิ่นเสริมปูปูนออกให้เพิ่น
อืมแม่เนียงเพิ่นถือกนะคะเพิ่นถือกเลขสามตัวโต๊ดมือสุดท้ายนนทิยาบ่ได้มาตามนะคะเพิ่นฝันเกี่ยวบ้านเลขที่สามสามกับสามสองนะคะเพิ่นจับใส่กันเพิ่นเลยถือกสามตัวโต๊ดนะคะ เอ่องวดนี้ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันแล้วนะคะเพิ่นฝันว่ามีคนมาเอิ้นไปเอาเลขนะคะเลขสามตัวแดงกึ่งครึ่งอยู่ในขันนะคะจะเป็นตัวใดเขาไปฟังเขาไปชมน้ำกันเลยค่ะ โอ้ยเพิ่นถือเลขเพิ่นได้เลี้ยงปู่เลี้ยงย่าเนาะ เพิ่นอัญเชิญปู่ย่ามาไว้ ไว้อยู่ อยู่สวนนอกบ้านนะคะตามสองคลิปแล้วเนาะมือสุดท้ายก็บ่มาตามได้ยินว่าไปฝันเกี่ยวบ้านเลขที่ใดก็มือสุดท้าย
โอ้ยฝันเกี่ยวบ้านเลขที่สามสามกับสามสอง
เขาเจ้าเป็นหยังเพิ่นขายหยัง
มันขายของ
อืม
ฝันว่าศูนย์ให้แฟนละแฟนไปอันร้านค้าบ่ซื้อในกินมานำแฟนเลยว่า
อ๋อบ่ซื้อกับเขาว
อันเฮ้ยเฮ้ยไปซื้อในกินไม่ข่อยกินแน่ข่อยหิวเขาวแห้งว่าซั่น ก็เลยศูนย์ให้ผัวบักคักก็เลยอัน ทั้งไปทั้งซื้อในกินแหมบ้านเลขที่อัน
อืม
ไปอันสามสามมันละไปที่แหลกหลังแหลกบ้านเลขที่สามสามเขาเจ้าก็ขายของเต็มแต่ลางเห็นเขาเจ้าอยู่
อืม
ก็เลยว่า ก็เลยซื้อน้ำเขาเจ้า เสื่อนขนมบัวลอย
จ้า
บันซื้อขนมบัวลอยแล้วก็เลยย่างไปซื้อกับเขาวเฮียนอาเฮียนอากับบ้านเลขที่สามสิบสองทับสาม
อืมต้ม
ซื้อกับเออ ซื้อกับเขาวเฮียนอาแล้วก็กลับขึ้นมาซื้อบ้านเลขที่สามสามคือเก่าซื้อนึกซื้อ ไก่ทอดอยู่บ้านเลขที่สามสาม
มือเลขออกทีนี่
ขึ้นเลขสออก
ได้หลายปานใดบัดนี้เอ้าบ่ได้มาตั้งกล้อง
ก็ได้พอได้ซื้อขนมให้ร้านนี่ล่ะ
อืมก็ตามสองคลิปแล้วเนาะผู้ใดสิมาตามอีกคลิปที่สามเนาะ
เออ อันก็ว่านนทิยาคือไปเห็นมากก็ว่าอยู่ขึ้นสุดท้าย
อื ม ป้ามือเลขออกยากกระดอจักลงคลิปได้แน่
อันงวด อันเอองวดสองสี่สี่สองก็ขึ้นสุดท้ายกับฟันนะไปเฮียนไปไงเด้
บ่
อืม
เป็นแนวนี้มันสิตามแต่แรกๆแล้วก็ไปตามมือสุดท้ายแต่พี่น้อง
เออบ่ให้ตามดูนะให้ตามเทแรก้กับเทสุดท้ายกับพ่อไหม
โอ เอาเอา
อืม
บัดนี้ได้ยินเขาเจ้าโซกันว่า แม่เนียงฝันแล้วลักซื้อเลขไว้หลายร้อยแล้วแม่นบ่
สั่งลอตเตอรี่ไว้แล้ว
บ่ฝันต่องวดเลยบ่
อืม ฝันฝันขึ้นวันที่อันเลขออกแล้วยังมาขึ้นฝันเลย
อืมเลขออกวันที่สิบหกย่ำวันที่สิบเจ็ดฝันเลย
เมียน ฝันขึ้นวันที่สิบหกกันละแต่ว่าฝันหลังเที่ยงคืน
จ้าฝันว่าจังได นั่งนั่งนั่ง
ฝันนั่นเลขออกแล้วยังมาแรงกับมานอนกับฝันบ่
จ้า
อันฝันว่าเข้าเจ้าไปเอาเลข เข้าเจ้าลังไปเอาเลขจักมันไผบ่เคยเห็นหน้า
จ้า
จักมันไผบ่เคยเห็นหน้า
เออ
ลังไปก็เลยไปนำเข้าเจ้าเข้าเจ้าลังไปทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนั่นล่ะแต่ว่าบ่เคยเห็นหน้าเข้าเจ้าดอก เข้าเจ้าว่าไปเอาเลขไปเอาเลขว่าสั่นก็เลยไปนำเข้าเจ้า ไปฮอดอันเห็นตาเข้าเจ้าไปหุ่มกันซองเบิง ว่าเข้าเจ้าเอาเลขเข้าเจ้าอยู่ซ้ายเข้าเจ้าซองเบิงอยู่ไสพะนะก็เลยไปซองเบิงนำเข้าเจ้าเลยเห็นขันน้ำมนต์ เอา
อืม
เป็นคือขันน้ำมนต์นี่ไหมอยู่ในขัน
จ้า
ก็เลยเห็นเลข ตัวแดงจึงครึงอยู่ สามตัวเฮี้ยงกัน
บ่
บ่ลอยไปคนละทางเด้
จ้า
เฮี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกันเลย ก็เลยว่าป้าดมันสิออกบ่เลขคือจังตำแท้ก็เลยวางเสร็จละ มันสิออกบ่ละเหือพะนะ
อืม จ้า
บัดนี้เลยเหลียวไปเลยเห็น หนึ่งสี่หนึ่งแดงจึงครึงอยู่
บ่
อืม
อืม
ตัวสีแดงเลยเด้
อยู่ในขันน้ำมนต์
อยู่ในขันน้ำมนต์เฮี้ยงกันอยู่สามตัวเลี้ยงกัน บ่อวยหัวอวยอ่ะอันนั้นไปคนละทางคือเฮาเบิ่งเด้
อืม จ้า
น้ำวัดเด้
พ่อปานเขียนไว้เต
ปานเขียนไว้งามกับงามเฮี้ยงกันเลย
อืมอันอันมาพี่ลูกมา เออว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง ร้านเพิ่นอยากเบิ่งกล้องนะคะว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง อืมบ่บ่บ่
ก็เลยว่ามันสิออกบ่ก็เลยวางเสร็จละ
บ่มีเลขสองคู่แมันบ่ มีแต่เลขสามตัว
บ่ ได้แต่เลขสามตัว ก็เลยแปลกใจอยู่ดิเอา คือจังงันมันเป็นตาออกบ่คือได้ไว้แท้ตัวสีแดงนี่มันสิออกบ่ก็เลยวางเสร็จละ
จ้า
ตัวสีแดงคือเฮาเอาสอสีแดงเขียนนี่ไหม
อืมน้ำมนต์น่ะ
อยู่ในขันน้ำมนต์ในความฝัน เข้าเจ้าลังไปสวดสวดอยู่ก็เลยลังก็เลยไปนำเข้าเจ้า แต่ว่าบ่เคยเห็นหน้าดิ
บ่แม่นคนบ้านเฮาติ
บ่แม่นบ่มีคนเหมือนเฮาจักคน
แม่นคนคือมันหยังล่ะ
จากบ่ฮู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะได้บ่ <laughs> เออเพิ่นพาไปซะได้บ่แล้วเฮ็ดจังใดบ่
อืมเพิ่นพาไป เป็นหยังก็ไปว่าถ้าถูกเนาะ
เออแม่น แต่ว่าอยากถืออยู่เดี๋ยวนี้ ว่างว่างหันก็ได้แต่ พ่อค้าขนมร้านนี่แหละว่างหันก็ได้ว่าสิซื้ออัน
ก็ยังใครอยู่ดิแม่นยังได้ทุนแหม
คันว่าถือสิซื้อปูกับกระเบียงปูให้ย่าให้ปูอยู่หังบ่พอสิได้ซื้อปูจักเที่ยจังว่า แต่ว่าบัดนี้เห็นตัวแดงจึงครึ่งก็ถือตรงๆเนี่ยก็ไข่ซั่นดอก
อื
พ่อได้ซื้ออันกระเบียงปูให้ปูให้ย่าก็เลยวางเสร็จละ
ม เป็นเป็นเป็นหนึ่งสี่หนึ่งมันบ่
หนึ่งสี่หนึ่งตัวสีแดงเลย
เป็นเลขหามเป็นเลขหาม
เป็นเลขเป็นเลขหาบ
เป็นเลขหาม
อืม แต่ว่าเจ็ดกับหนึ่งกับตัวเดียวกันนี่เนาะยายนุ่นเนาะ
ก็บ่แน่
แต่ว่าคือแต่ว่าบ่อยากบอกไปหลายตัวดอกคัน
บ่เว้าหลายโตแล้ว
คันเห็นซ้ำใดก็สิบ่ซ้ำนั่นล่ะเนาะว่าอยากตีเป็นเจ็ดเป็นหยังไปจังซี่แหม
อืม
แต่ว่าป้าดก็เหลียวเบิ่งนี้เอาเลขคืองามแท้เลขหาบกัน
เลขสามตัวนี้ชัดบ่เลยแม่นบ่
ชัดหมดเลย
อืม
ก็เลยว่าอั่น บ่เคยฝันเห็นเลขตัวสีแดงจังซี่เคยฝันเคยฝันเห็นแต่เลขลอยมา เลขลอยมานี่ก็
อืม
เคยเห็นอันมันลอยมาหกตัวไหมที่แรกลอยมาสามมันเนี่ยก็ลอยมาสามน้ำกลนกันบ่
อืม มันเข้าบ่ค่ะฟันจั่งซี้อืม
เข่าเข่าสามตัวสุดท้าย
อืม
แต่ว่าเลขสีแดงนี่บ่เคยเห็น แต่ว่าฝันงวดนี้เห็นเป็นตัวสีแดงเลย อยู่ในขันน้ำมนต์ บ่บ่อวยหัวอวยหยังไปคนละทางดีว่า ยังเฮี้ยงกันทรงลงอยู่ ก็ไปซองเมืองน้ำขจองเสือยายนุ่น ในความฝันก็ไปซองเหยียดข้อเบิ่งเสร็จละ
อ
เขาแล้วว่า
ื
เขาแล้วว่ามาเบิ่งเลขมาเบิ่งเลขว่าซั่นเขาว่า
ม
เขาโซกันเนาะ
เป็นเลขหนึ่งสี่หนึ่งเลย
แม่นเอาคือคือเป็นเลขหาบเนาะก็เลยวางเสีย
สั่งลอตเตอรี่ไว้แล้วมันบ่
สั่งไว้แล้วสั่งลอตเตอรี่ไว้น้ำสองเจ้าแล้วคันมีหนึ่งสี่หนึ่งเอามาให้เลยก็เลยวางเสียมีเท่าใดเอาหมดก็เลยวางสิเลย
อืม แล้วอันเอกชนนี่ซื้อไว้ไป
เอกชนบ่เด้ ก็บ่ทันได้ซื้อแล้ว
บ่อันแต่ถ้าเลขออกมานี่หัวแต่ฝันคืนเดียวนะมันบ่
ก็ ฝันเออเลขออกแล้วฝันเลยยามมื้อคืน
ฝันเทียเดียวนี่บ่ทันฝันอีก
อืม แม่นก็คือจังฝันเกี่ยวรถแม่นแจรถแมคโครลุงไส้ฝันว่าแจ้นหยังก็
อืม
ขอนไม้เก่าขึ้นรถเพิ่นแหม
อืม อืม
ขอนบางไงแหมแต่ว่าเขาขึ้นได้มันก็มีแปดสามตัวหน้าเนาะ
แม่นเขาอั่นไปเต้นอยู่ทางหน้าเนาะแม่เนียงว่าเขาเต้นอยู่ทางหน้า
เออ เออเขาบัดนี้เขาเขาขึ้นรถแล้วเขาก็เลยขึ้นหน้ารถเขาเลยเต้นอยู่ทางหน้าไหม
มันเลยออกแปดสามเนาะ
ก็เออก็คิดว่าสิเลขตัวเก่าสิมาอยู่แต่ว่า
แปดสามมันอยู่ทางหน้าแม่นรถคันนั้นนะ
อืม ก็คือว่ามันสิมาอยู่ ทั้งยานมาทั้งยานบ่มาใจหนึ่งไหมมันขึ้นเร็วกับฝันเจียวว่าเฮียอยู่เฮียนหลังเก่า
อืม
แล้วก็ไปบ้านเลขที่สามสามกับสามสอง ก็ระวังคือเลขทุ่มซื้อไว้มันบ่เข้ามันสิไปตัวไหมก็เลยวางเสร็จละ บอกกันกับแฟนอยู่ดิ
มื้อสุดท้ายก็บ่ได้มาแล้ว
อาเพิ่นก็ตีให้กูกูกับบ้านเลขที่สามสิบสองทับสามแล้วเอาสแมัว่าสั่นเพิ่นว่า
อืม
เอาทั้งเต็งทั้งโต๊ดแบบว่าสั่นเพิ่นว่าบ้านเลขที่สามสามก็ไปให้กันเอามาใส่กัน
ผู้เป็นผู้เพิ่นเป็นเจ้าของบ้านได้ยินข่าวว่าเพิ่นก็ถือว่ามัน
ถือไปบอกเพิ่นเพิ่นก็ถือเพิ่นก็ว่ามักมักว่าสั่นเพิ่นว่า
เพิ่นถือโต๊ด อืม
เนี่ยมื้อเช้าผู้นั้นก็ถามผู้นี้ก็ถามว่าได้ตัวใดคนขึ้นนั่นสุดท้ายว่าซั่นเขาเจ้าก็ว่าเนาะ ส่วนมากมันสิชอบขึ้นสุดท้าย มากขึ้นสุดท้าย
มื้อสุดท้ายก็บ่ได้มาตามแล้ว
ก็เลยว่าก็เลยแปลกใจโอ้ยงวดนี้คือฝันไปหลายเฮียนแต่เนาะก็เลยว่าจังซี่สิมีเงินซื้อบ่หลายเฮียนปานนี้ยายนนท์ก็เลยว่าจังซี่
แหน่เพิ่นเล่นนมพี่น้อง
อืม เล่นรถแต่ว่าเพิ่นอยู่ แต่เลยว่าโอ้ยปู่เอ้ยยามใดสิถือยามใดสิได้ปูกระเบียงให้เนาะก็เลยว่าจังซี่นะ
อืม
บ่ปู่บ่ย่าอยู่ว่า
สรุปว่าฝันต่องวดนี่คือหนึ่งสี่หนึ่งนะ
แม่น แม่น
นะคะแม่เนียงฝันต่องวดหนึ่งสี่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าใกล้ๆมือสิมาตามอีกดีบ่ดีมือมือสุดท้ายก็สิมาอีกเด้อคันสิฝันแม่นปานนี้มือสุดท้าย
แต่แต่ว่าไหมาแต่มื้อนี้กับมื้อสุดท้ายบ่ให้มาดูบ่ให้มาดูแม่น
บ่ อ๋อบ่ให้มาดู สรุปว่าให้มามื้อนี้ก็มื้อสุดท้าย
เออคันมาดูยานมันนั่นเพราะว่าหม่องสิหม่องสิสรุปคือมื้อสุดท้าย เพราะว่ามื้อสุดท้ายคันเลขสองอยู่บ่ได้ที่ไผมันสิฝันถึงเฮียนหลังนั้น
มือสุดท้ายนี่ให้มาเช้ามือเลขออกบ่
แม่น
เอ๊ะฟังเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าบ่ให้มาหลายคลิปเพิ่นให้มามือแรกกับมือเลขออกเลย จังสิบ่พลาดเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่เพิ่นฝันมือเลขออกเพิ่นฝันเกี่ยวบ้านเลขที่
สามสามกับสามสอง
สาม ฝันเกี่ยวบ้านเลขที่สามสามกับสามสอง
หมู่สามมัดหมู่สามมัดสุหลัง
หมู่สามหมดทุลังนะสรุปแล้วเพิ่นถือเลขสามตัวโตดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ได้หมุนหกไอ้สามกลับเนาะคันหมุนสามกลับถือตรงๆ
อืม อาอาก็บอกอยู่ ถ้าว่าหังหังเบาสามกับ
อืม แต่ว่าโค้งสุดท้ายมือสุดท้ายเช้ามือเลขออกแล้วเสียมาตามแม่เนียงอีกนะคะ ฝันต่องวดได้สามตัวโคโลคือหนึ่งสี่หนึ่งแต่ว่าเลข
โตแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิบอกได้ยายนุ่นเพราะว่าแต่ว่าในความฝันเนี่ยมันแดงเป็นสีแดงเลย
อันเลขหนึ่งนี่ว่ามันเลขเกตตัว
คิดว่าบ่แม่นดอก
เป็นเลขหนึ่งเลยมันบ่
แม่น หนึ่งสี่หนึ่งเฮียงกันเลยงามคือหยัง
ลูกอมไงวะ นี่เอาลูกอมให้มาบ่นี่ ย่านเขาไปก่อนก่อนเดี๋ยวสต๊อปไป
อืม
ก็สรุปว่าเลขนี่เป็นหนึ่งสี่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อคันตัดข้างหน้ากับหนึ่งสี่ตัดข้างหลังกับสี่หนึ่งก็จะบ่ตัดให้นะให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตัดเอาเองนะคะนนทิยาจะบ่ตัดให้เด้อค่ะเด้อจะบ่เป็นเลขหลายตัวนะคะนะคะ
ฝันฝันขึ้นมันจะขึ้น ฝันเลขออกแล้วล่ะ
อืมฝันต่อหวดเลยเห็นบ่
จ้า
สั่งลอตเตอรี่ไว้แล้วมีเท่ามีเท่าใดเหมาหมดบ่
สั่งไว้ มีแต่ได้เหมาหมด
สิให้ประกาศอันคนขายลอตเตอรี่ให้บ่
ราคามันออกสามตัวไทยไหม
อืมคันผู้ใดมี ฟังเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีเลขท้ายหนึ่งสี่หนึ่งนะคะ ผู้ใดขายลอตเตอรี่ถ้ามีนะเอามาให้แม่เนียงเนี่ยค่ะแม่เนียงเพิ่นว่าเอาบ่อันนะคะ
อืม
นะหนึ่งสี่หนึ่งนะคะ
มันแดงจริงคือมันงามนะก็ขึ้นมัก
เพิ่นว่า ในคลิปนี้ก็มีหนึ่งสี่หนึ่งนะคะ เพิ่นว่าให้ตามมือแรกกับมือสุดท้ายมือสุดท้ายคือเสามือเลขออกจังจะบ่ผิดหวังว่าซั่นก็สิมาตามให้คือเก่าแต่ว่านนทิยาเอาไปลงงวดที่แล้วนั่นเพิ่นว่าร้านเพิ่นเต้นอยู่รถ
ทั้งหน้ารถ
พ่วงนะคะรถพ่วงอยู่ทั้งหน้ารถทะเบียนมันเป็นแปดสาม
ขึ้นชีเต้นหน้ารถ
ข้างหลังมันเป็นอย่างก็คือ
หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดห้า
หนึ่งศูนย์แปดห้า
ตัวหนามันแปดสาม
ตัวหน้าเป็นแปดสามได้ออกแปดสามเนาะ
เขาขึ้นหน้าเออเขาขึ้นหน้ารถแล้วเขาเต้นอยู่หน้ารถ
อืม
กินเหล้ากินหยังอยู่หน้ารถ
มันก็ออกคลิปนั่นเนาะบ่ได้บ่ได้เอาบ่ได้เอาคลิปนั่นมานำกระดาษอยู่อีกเล่มนึงนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้แม่เนียงเป็นฝันว่าเลขอยู่ในขันน้ำมนต์เป็น ตัวสีแดงนะคะ เป็นหนึ่งสี่หนึ่งนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะมาตามให้คือเศร้ามือเลขออกนะคะเพิ่นบ่ให้มาดูนะคะ นะคะ พิจารณาแล้วก็เด้อถ้าเห็นลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้นะคะว่าอาจจะเป็นสามตัวท้ายลอตเตอรี่นะคะ
บ่สามตัวคิดว่าว่ามันสามตัวไทยก็สิ สามตัวรางวัลที่หนึ่งแหละเพราะว่ามันแดงงามไหม
แดงมันบ่